เงาะใครๆก็รู้จัก แล้วรู้ไหมว่าเงาะมาจากไหน มีประโยชน์อย่างไร อยากรู้ตามไปดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ น้องๆทุกท่าน วันนี้เราจะพาไปดูเงาะค่ะ เป็นผลไม้ที่ทุกคนรู้จักกันดี มีรสชาติหวานหอมอร่อยค่ะ เป็นผลไม้ที่ปลูกมากในมาเลเซียและประเทศไทย และประเทศอื่นๆในแถบตะวันออกเฉียงใต้ของเอเชีย เงาะเป็นไม้ยืนต้น นิยมปลูกทางภาคใต้ของประเทศไทย โดยเฉพาะจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช และก็ฝั่งตะวันออกก็จะมีจันทบุรี ระยอง ตราด เรามาดูวิธีการปอกเงาะกันค่ะ ปอกแบบง่ายๆ คือนำเงาะไปล้างมาให้สะอาดนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาหั่นควั่นแบบนี้ หั่นแบบนี้ แล้วก็ดึงออกค่ะ ดึงออก โอเค ดึงออก ง่ายดีไหมคะ สะดวกต่อการรับประทานค่ะ แล้วเราก็นำมาจัดเรียงบนจาน แล้วเก็บเข้าตู้เย็นเพื่อไปแช่ให้เย็นๆนะคะ ทานเวลาไหนก็อร่อยค่ะ ประโยชน์ของเงาะมีมากมาย เงาะดีต่อสุขภาพ เงาะมีสารต้านอนุมูลอิสระ อุดมไปด้วยวิตามิน แร่ธาตุ และป้องกันโรคโลหิตจาง บำรุงผมให้สวยด้วยนะคะ เหมาะสำหรับคุณแม่ที่ตั้งครรภ์ด้วยค่ะ ที่มาของเงาะจานนี้ เราได้มาจากเงาะเชียงใหม่นะคะ เป็นเงาะที่มาจากบ้านแม่ทราย ตำบลอินทขิล อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ซึ่งปลูกเป็นที่แรกของเชียงใหม่ คือเงาะโรงเรียนที่ลูกจะเล็กกว่าของทางภาคใต้ จะเป็นลูกกลมๆ คุณสมบัติพิเศษของเงาะโรงเรียน มีรสชาติหวานกรอบอร่อย เนื้อหนา เปลือกบาง ร่อน เวลาปอกเนื้อเขาจะแห้งไม่แฉะค่ะ ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วคลิปหน้ามาพบกันใหม่ ก่อนจบคลิปนี้ช่วยกดติดตามและกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจและทำคลิปใหม่ๆมาฝากคุณผู้ชมและพี่ๆน้องๆอีกค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ